ไม่รู้ไม่รู้อะไรก็จองไหมหรือมาเลยพอดีโทรมาก่อนแล้วค่ะชั่วโมงหนึ่งเขาบอกว่าให้มา walk in หน้างานหน้าร้าน
ดูดูปลา ปลาเยอะมากเลย เอาสองชุดเลยนะแม่นะ กินเนื้อปลาให้เต็มที่เลย
สองชุดแต่หม้อหม้อหม้อร้อนหม้อ
หม้อเดียวพอ อ๋อเขาปั้น
แล้วก็เครื่องดื่มเหรอ
มีอะไรครับ เบียร์
เครื่องดื่มมีเบียร์อาซาฮีเบียร์สดแก้วละเก้าสิบห้าบาท
อ่ะ
สองร้อยหกสิบ
เอาได้ได้ได้
เป็นเหยื่อครู
เอามาเหยือกหนึ่งเลยครับ อ่า อันนี้โลหนึ่งพอดีเหรอพี่
ใช่ครับ
โอเค
เลยเนี่ย
กินสองคนพอดีเลย
ห้าคน
เรื่องกินปลานี่ชอบ
ใช่
<laughs> ว่าว่าจะจัดเสร็จนี้ จานใหญ่เลยนะเนี่ย โอเค สวยงามมากเลย ดีนะที่ได้มานั่งตรงนี้ โอเคครับ เอาเลยครับ วางนี่ก็ได้พี่ กว่าจะจัดเสร็จให้กินนะ <laughs> ชิ้นใหญ่ เออชิ้นชิ้นใหญ่ ใหญ่มากเลย ปลาหนึ่งโลเลยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ชิ้นใหญ่มาก มันมันสวยเหมือนไอ้ไอ้ที่ผมจัดงานลอยกระทงเลยนะพี่ สวยมากเลยพี่ นี่กว่าจะได้กินครับเนี่ยโอเค
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อ่า
หาให้เลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ
หมดแน่ หมดแน่ นี่ จานใหญ่ๆมีปลาอะไรบ้าง อังกุลี ผงมะพร้าว หัวเสี้ยว ปลาเยอะมากเลย ดูเมนูปลาครับ ปลาเยอะจริงๆครับ ปลาทะเลไทย ไม่ต้องไปตกเลยครับ มากินนี่เลยครับ วันนี้ งานวิ่งเสร็จ มากินปลาครับ เพื่อ อะไรนะแม่ เสริมกล้ามเนื้อ <laughs> เพราะแม่วิ่งเยอะ ดูเลยกินแต่เนื้อปลาครับวันนี้ ปลาเยอะมากครับ เนี่ย เนี่ยที่เชฟมาจัดเหมือนลอยกระทงเลยครับ ชุดนี้ฮะ น้ำจิ้มก็มีหลายรสครับ วาซาบินี่สุดยอดเลยของแท้
อันนี้เอาผสมนะ
อันนี้ อ่าอันนี้ข้าวญี่ปุ่นอย่างดีเลย เนี่ย เนี่ยเขาต้องเรียนมาแม่ดูเลยเขาผสมให้เรียบร้อยเลย ถ่ายไว้เผื่อไปทำตาม
แต่ไม่รู้ว่าปรุงอะไรมากอะ
<laughs> เออไม่รู้
<laughs> ก็
อ่า
ผสมมั่วๆที่แน่ๆซอสญี่ปุ่น
อ่าเรา อ่า
เหมือนข้าวมันเลยเนาะข้าว ข้าวอะไรวะข้าวเหนียวข้าวข้าวโมน